สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a Deck ถึงคิวเพื่อนๆชาววันเสาร์นะคะ มาดูในเรื่องของการงานการเงินความรักเพื่อนๆชาววันเสาร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะ วันนี้แม่หมอใช้ภาพขององค์พระกฤษณะ พระนางราธานะคะ พระนางลักษมีอวตารผู้นี้นะ ตัวแทนความรักของเพื่อนๆชาววัน เสาร์ทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ของ Witches Tarot ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะนะ อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะนะ น่ารักทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของแม่หมอ แม่หมอขอขยับหน้ากล้องสักนิดนึง แม่หมอขออธิษฐานจิตนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์องค์เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เปิดดวงให้แก่เพื่อนๆชาววันเสาร์ในเรื่องการงานการเงินและความรักได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะนะ ท่านใดที่แม่หมอยังไม่ได้จัดทำและ ส่งเข้าไปในเมสเสจนะ แม่หมอจะจัดทำให้ครบทุกคนนะคะนะขอบคุณมากๆนะคะน่ารักทุกๆคนนะคะที่เข้ามา ดูดวงเป็นการส่วนตัวกับแม่หมอเนาะ ถ้ากล้องสักนิดนึง ใบแรก The Moon นะ มาดูช่อง การงานของเพื่อนๆชาววันเสาร์ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย King of Swords ราชาผู้ถือดาบ และ นะเด็กหนุ่มหรือว่าหญิงสาวผู้ถือเหรียญนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Knight of Wands อัศวินผู้ถือไม้เท้า แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆชาววันเสาร์นะในเรื่องการงานนะคะนะช่วงนี้ เขาเรียกว่าเราอยู่นิ่งๆในที่ของเรานะ ก็ยังพอที่จะได้เงินนะคะเพื่อนๆเนาะ มันเกิดไพ่ของหนึ่งเหรียญ แต่ว่าเพื่อนๆชาววันเสาร์นะ ณ ช่วงนี้ประจำเดือนพฤษภาคม แม่หมอคิดว่าคุณมีการตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานเพื่อให้เกิดรายได้เข้ามานะคะนะ ดังราชาผู้ถือดาบนะ ยกดาบขึ้นมา แต่เราก็มีความมั่นคงในส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของงานนะ แล้วก็งานของเราแม่หมอคิดว่าคุณอาจจะต้องเดินทางนะคะนะ Knight of Wands อัศวิน ผู้ถือไม้เท้านะ งานนี้เป็นงานที่เราคิดว่า เงินเนี่ยมันเข้ามาพอสมควรในลักษณะที่เราอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ แต่ว่าถ้าหากเรามีการเดินทางร่วมด้วย อาจจะเดินทางไปตรงนี้นะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารประสานงาน แล้วเราก็ต้องเดินทางไปเจรจาหรือตกลงนะ เพื่อให้งานตรงนี้มันเกิดสำลิดผลก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ ในใบแรกช่องของ The Moon แม่หมอคิดว่าสถานการณ์เนี้ยเพื่อนๆชาวเสาร์คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและไม่ย่อท้อนะ แต่ว่าภายนอกบางครั้งเราจะดูเหมือนอ่อนแออ่อนโยนนะ แล้วงานของเรามันอาจจะมี ความเป็นไปได้ยาก คือมีความอึมครึมมืดมนนะ เป็นไพ่ของพระจันทร์นั่นเอง แต่ว่า ด้วยที่เราเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะ แต่ว่าภายนอกอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะ คือเฉยๆ แต่จริงๆเราเป็นคนที่พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะ เดินไปข้างหน้า แม่หมอคิดว่านะคะนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปในช่องการงานของคุณนะ คุณน่าจะมีการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และมีการเดินทางร่วมด้วยนะคะนะ แต่ว่างานนี้จะประสบผลสำเร็จนะ เป็นดั่ง เด็กหนุ่มหรือหญิงสาวผู้ถือเหรียญนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอมาดูช่อง การเงินของเพื่อนๆชาววันเสาร์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณมีสถานการณ์การเงินเป็นเช่นไรนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะเนาะ วันเสาร์นี้แม่หมอเริ่มทำตั้งแต่วันอาทิตย์จนตอนนี้ครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ในเรื่องการงานการเงินและความรัก และท้ายคลิปแม่หมอก็จะเปิดดวงชะตาสำหรับเพื่อนๆที่เกิด วันเสาร์ประจำเดือนพฤษภาปีฉลูนี้ด้วยนะคะ ใบนี้ King of Cup ในเรื่องของการเงิน ตามด้วย Knight of Cup อัศวินผู้ถือถ้วย แม่หมอคิดว่าในเรื่องการเงินเพื่อนๆชาววันเสาร์ค่อนข้างมั่นคงนะคะนะ เราอยู่นิ่งๆในที่ของเราถือถ้วยรอแบบนั้นเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตามด้วย The World เขาบอกว่าเพื่อนๆชาววันเสาร์นะ ดวงชะตาของคุณนั้นจริงๆแล้ว คนที่เกิดวันเสาร์ เราเป็นดังเหมือนดาวเสาร์ เพื่อนๆลองคิดนะ ทำไมแม่หมอถึงพูดแบบนี้ เห็นไหมคะ ใบสุดท้าย The Magician นะ ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน ธาตุอากาศดินน้ำลมไฟ รวมอยู่ที่ตัวคุณทั้งหมด เขาบอกว่าเพื่อนๆชาววันเสาร์นะ เป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงส่วนหนึ่งนะ คุณจะ เป็นคนที่มีกำแพงในการคบคนนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะ เรื่องส่วนตัวของเราจำเป็นที่เราต้องเก็บไว้ เราก็จะไม่พูดให้ใครฟังนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่สนิทจริงๆ ก็อาจจะมีไม่มากประมาณ หนึ่งถึงสอง คนที่เราสนิท เราก็อาจจะเล่าเรื่องอะไรให้เขาฟังบ้างนะ แต่ว่าเพื่อนๆชาววันเสาร์ คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาถึงตัวตนของคุณได้ง่ายๆนะคะนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวเสมือนดาวเสาร์ที่มันเป็นวงกลม แต่ว่ามันก็ยังมีวงแหวนล้อมรอบเป็นชั้นๆ ชั้นๆ เสมือนตัวเราเช่นกันนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์นะ คุณจะแบ่ง คนที่เราคบในลักษณะคนนี้รู้เรื่องเราได้ประมาณนี้ แต่คนเนี้ยเขาสามารถ รู้เรื่องเราได้ประมาณนี้ เราก็จะเล่าประมาณนี้นะ เราจะมีกำแพงเป็นของตัวเองโดยที่ไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาถึงตัวตนของเราได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ แต่โดยส่วนมากพลังงานรวมของคุณ อาจจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ ความเจ็บปวดหรือความทรมานเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็ตัดจบหรือเลิกลาจากเรื่องนั้นยากมากๆนั่นเองนะ แม่หมอคิดว่าในเรื่องของการเงิน เพื่อนๆชาววันเสาร์ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ เงินของคุณเนี่ยอยู่นิ่งๆ บางครั้งเงินก็เข้ามาเองนะ King of Cup ราชาผู้ถือถ้วย และอัศวินผู้ถือถ้วยเนี่ย คุณมีความสามารถในเรื่องเงิน หรือมีหัวคิดที่จะให้เงินเนี่ยมันหมุนเวียนหรือถ่ายเทมาได้ยังไง แต่บางครั้งเราก็ต้องติดต่อสื่อสารประสานงาน หรือเดินทางบ้างเพื่อให้การเงินเราขยับขยาย The World นะคะนะ เหมือนคนที่เดินรอบโลก แต่ผลสุดท้ายเงินของเราเนี่ยมันก็มีเข้ามาวนกลับมาไม่รู้ไม่รู้จักสิ้นสุด เขาเรียกว่าแบบนั้นนะคะ ไหลเวียนเป็นวงกลมนั่นเองนะ แล้วตัวเราเองก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะ มีคำพูดเจรจาที่มีเสน่ห์นะ ถ้าคุณไปพูดอะไรกับใครเนี่ย ส่วนมากคนจะเชื่อถือ แต่บางคนก็จะมองเราเนี่ยว่าเหมือนคนกะล่อนไหมคนเนี้ย แต่จริงๆก็เป็นคนที่มีหลักการ มี เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่กำหนดขอบเขตกฎเกณฑ์อะไรที่จะดึงให้เราเนี่ยลงต่ำลงเหว อันนี้เราสามารถดึงตัวเองขึ้นมาให้กับ มาอยู่ในขอบเขตนะคะนะ เราเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและมีความ ลื่นไหลนั่นเอง แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะ friendly กับทุกคน น่ารักกับทุกคนนะ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็เดี่ยวเช่นกันนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ แม่หมอขอดูช่องพลังงานความรักของเพื่อนๆชาววันเสาร์นะคะนะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะ ผลอาจจะมีตั้งแต่วันที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จนกว่าแม่หมอจะทำคลิปใหม่ให้นะคะ อขอดูช่องความรักของเพื่อนๆชาววันเสาร์นะคะ เป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆนะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้นะ ตามด้วย Ten of Pentacles ว้าว การเงินของเพื่อนๆชาววันเสาร์ค่อนข้างดีนะคะ สิบเหรียญนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Two of Swords ณ ตอนนี้คุณคิดจะทำอะไรดีซ้ายและขวา ไพ่ทางเลือกเกิดขึ้น Three of Cups ส่วนในเรื่องของความรัก แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังอยากที่จะสร้างครอบครัวให้มันมั่นคงใช่ไหม สิบเหรียญตัวนี้เป็นตัวแทนความมั่นคงความเป็นครอบครัว แต่มันเหมือนคนที่ยังคิดไม่ตกนะ แม่หมอคิดว่านะ ตามด้วย Ten of Wands สิบไม้เท้า สภาวะของเพื่อนๆชาววันเสาร์ กรณีที่ มีปัญหาในเรื่องของความรักนะ คุณอยากจะได้ใครมาเติมเต็มในชีวิตให้ครบถึงสิบเหรียญ ความเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเติมเต็มความสุข ความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยนะ แต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนคนที่ต้องแบกรับภาระถึงสิบไม้เท้า มันอยู่ในช่วงที่คิดมากคิดเยอะนะคะ งานก็เยอะนะ สภาพ ของครอบครัวก็ยังไม่เอื้ออำนวยที่จะสนับสนุนให้เรา สมหวังในเรื่องความรักก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆนะ แม่หมอเห็นไพ่ของสามถ้วย แต่ว่าแนวโน้มในอนาคตนะ มันมีโอกาสที่คุณเดินมาถึงทางสองแพร่ง คิดว่าจะเลือกซ้ายหรือขวาระหว่างความรักและครอบครัวนะ คุณอยากจะ มีชีวิตที่สมบูรณ์สมหวังนะ สามถ้วยนี้คือตัวแทนการเฉลิมฉลอง การสมรสสมรักนะคะนะ แต่มันอยู่ในช่วงที่ต้องเหนื่อยหนักแบกรับปัญหา แบกรับภาระทุกอย่างนะ แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ในเรื่องของความรักนะ ต่อจากนี้ไปขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรัก คนที่คุณรักมาเติมเต็มให้ครบทั้งสิบถ้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณสมหวังความรักทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกับคลิปการเปิดดวงชะตาของเพื่อนๆชาววันเสาร์ประจำเดือนพฤษภาปีฉลูนี้ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาววันเสาร์ วันนี้แม่หมอมาเปิดดวงให้แก่เพื่อนๆชาววันเสาร์เดือนพฤษภาปีฉลูนะคะนะแม่หมอไม่ได้ลงดีเทลวันที่นะคะนะ แต่เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์เดือนพฤษภาและปีฉลูสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะนะ เพราะระบบของพลังงานกราฟชีวิตคือเป็นการเปิดดวงในเรื่องของพลังงานดวงดาวนะคะ ศาสตร์นี้ค่อนข้างเป็นศาสตร์ที่แม่นยำและสามารถดูได้ตลอดปีนะคะนะเพื่อนๆนะ เพราะกราฟแต่ละตัวเนี่ยมันจะถูกเรียงด้วย หนึ่งถึงสิบสอง ปีหนึ่งก็คือ หนึ่งถึงสิบสอง เดือนนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอได้ลงหมายเลขไว้ให้นะคะนะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้แก่หมายเลข เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนเดือนนั้น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม ตามด้วย สี่ ห้า หก นะคะเพื่อนๆ ส่วนปีนั้นได้แก่หมายเลข สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้แม่หมอมาเปิดดวงชะตาสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนพฤษภานะ ที่เกิดเดือนพฤษภาปีฉลูนี้นะคะ เขาบอกว่า รหัสดวงดาวของคุณนะ เจ็ด เจ็ด สอง ตามด้วยวาสนาได้เลขสี่นะคะนะ และช่องทรัพย์ของคุณได้เลขสิบสอง ตามด้วยช่องเพื่อนได้หมายเลขสาม ช่องญาติหมายเลขหก และบริวารเลขเก้านะคะเพื่อนๆเนาะ ดวงชะตาของเพื่อนๆชาววันเสาร์หากมีบุตร คุณจะได้บุตรที่เป็นเขาเรียกว่านะ บุตรที่สามารถ โอบอุ้มและค้ำชูบิดามารดานะคะเพื่อนๆ ตามด้วยช่อง ศัตรูตกหมายเลขสิบสอง และ ช่องโรคภัยนะ คุณตกหมายเลขสามนะคะเพื่อนๆ ช่องนี้ ตามด้วยหมายเลขสิบเอ็ด และช่องความสุขตกหมายเลขหนึ่งนะ เอ่อ การงานหมายเลขสามนะคะเพื่อนๆ ส่วนช่องลาภยศหมายเลขห้านะ หายนะตกเลขเจ็ด เอ่อ แม่หมอจะขอไล่ตามกราฟชีวิตนะคะเพื่อนๆเนอะ เขาบอกว่าวาสนาของเราเนี่ย เอ่อ อาจจะนะ อยู่กับ ดวงชะตาของญาติญาติไหม เราจะได้ดี หรือมีคนสนับสนุนนะ เอ่อ มันมีเรื่องญาติเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ด้วยดวงชะตาแม่หมอคิดว่านะคะนะ เอ่อคุณเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากนะคะนะ แต่ว่าเอ่อ แล้วก็มีเพื่อนฝูงมากนะ แต่ว่ามาในช่องญาติ ส่วนมากญาติเนี่ยชอบเป็นศัตรูกับเราแปลกนะคะเนาะ เราอาจจะ มีปัญหากับญาติบ่อยๆ หรือเขาไม่เข้าใจเราก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ช่องบริวารเนี่ยสามารถทำให้เรามีความสุขนะ แต่เขาบอกว่า ใครที่เข้ามาเป็นศัตรูกับคุณนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์นะ ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักนะ ถ้ามาเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยมีอันแพ้ภัยหรือพ่ายแพ้ไปทุกๆคนนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยช่องคู่ครองตกเพื่อน เราอาจจะมีคู่ครองที่คบกันในลักษณะที่ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง บางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ อาจจะอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ สภาวะคือไปๆมาๆก็ได้นะคะนะ เรื่องคู่ครอง ตามด้วยช่องของโรคภัยตกลาภยศเนาะ เราอาจจะมี สุขภาพที่มีโรคประจำตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยช่องความสุขของเรา เราเป็นคนที่มีความสุขด้วยบุญและวาสนาของเราเองนะคะเพื่อนๆ การงานของเราอยู่ที่เพื่อนนะ บางครั้งงานของเราติดต่อหรือว่า มีช่องทางเข้ามาจากเพื่อนก็เป็นไปได้นะ ช่องลาภยศตอกย้ำคำว่าบุตรบริวารดี หากคุณมีบุตรบริวารจะเสริมส่งทำให้ดวงชะตาเรามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ บริวารของเรานะคะเป็นเด็กดีนำชื่อเสียงมาให้แก่เรานะคะเพื่อนๆ ส่วนช่องสุดท้ายหายนะนะ ตกที่ช่องคู่ครอง แม่หมอคิดว่าดวงชะตาเพื่อนๆชาววันเสาร์ ดวงของคุณเนี่ยบางคนนะคะนะ คุณอาจจะมีคู่ครองยาก หรือว่าคู่ครองเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นการแก้เคล็ดนะ คบกันลักษณะไปๆมาๆกลับๆจะอยู่ได้ดีที่สุด แต่ว่าถ้าอยากจะมีคู่ครองที่เป็นตัวตนนะ พี่น้องอาจจะไม่สนับสนุนก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอคิดว่านะ ด้วยบุญวาสนาของคุณ เพื่อนๆชาววันเสาร์ วาสนาของคุณเนี่ยตกเลขสิบสอง เขาบอกเอ่อเลขสี่ขออภัยนะคะนะ ดวงชะตาชีวิตของคุณนะหากทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารหรืองานค้าขาย เป็นการดีมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ดวงชะตาของคุณเป็นคนที่มีคำพูดเป็นหลักแม่หมอต้องบอกนะ เป็นคนที่พูดมีเสน่ห์นะคะนะ ดังนั้นถ้าเราติดต่อสื่อสารทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การพูดการเจรจาเป็นหลักเนี่ยจะได้ผลดีมากๆนะคะนะ ส่วนในช่องความรักเนี่ยคุณต้องได้คนที่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นผู้นำนะคะนะ แต่ว่าเขาอาจจะค่อนข้างใจร้อนสักนิดหนึ่งคู่รักของเราเนี่ยแต่ว่าก็เป็นคนที่เหมือนโกรธง่ายหายเร็วนะคะ ถ้าหากเข้ามาเป็นคู่ คนคนนี้มีพลังงานขององค์พระศิวะนะ ดังนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะนะ แต่ก็เป็นคนที่เข้มแข็งอดทนสูง เป็นคนไม่ยอมคนด้วยส่วนหนึ่งนะ เขาเรียกว่าใจนักเลงประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอเปิดพลังงานให้แล้วนะคะ วันนี้แม่หมอขอเอ่อ เติมพลังงานนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ หากท่านใดชอบสนใจในการเสี่ยงนะ ถือว่าวันนี้นะ เรามีดวงพลังงานเอ่อ นะ เป็นเพียงพลังงาน ที่ว่าจุด เด่นในวันนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่าจริงจังและซีเรียสมากๆนะคะนะ วันนี้ แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะนะ คลิปหน้าแม่หมอจะพยายาม ทำคลิป เกี่ยวกับพลังงานตัวเลขมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ โชคดีมีสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ สวัสดีค่ะ